วันนี้นะครับผมมีท่าออกกำลังกายนะครับมาฝากท่านผู้ชมนะครับที่มีปัญหาในส่วนของเรื่องของการหมุน hip นะครับผมจะมีสามท่าด้วยกันเริ่มจากท่าแรกนะครับก็คืออุปกรณ์ที่ผมใช้นะครับก็คือผมจะใช้ stick เริ่มจากเซตตัวตรงนะครับผมจะเริ่มจากขาขวานะครับผมจะยกขาขวาขึ้นนะครับและใช้เท้านะครับเกี่ยวขาข้างที่เป็นฐานไว้ นะครับต่อไปครับผมจะทำการ rotation นะครับข้อนี้นะครับเป็นตัวช่วยรักษา balance นั่นหมายความว่าตอนที่ผมเคลื่อนที่เนี่ย ลำตัวช่วงบนมันนิ่งเคลื่อนที่เฉพาะช่วงล่างนะครับ step ที่สองนะครับผมจะไม่ใช้ข้อแล้วนะครับผมจะเริ่มฝึกด้วยการที่เราใช้ balance ของตัวเราเองนะครับแต่พยายามรักษา upper ให้มันนิ่งไว้นี้เราจะได้เรื่อง balance เข้าไปด้วยนะครับ step ที่สามนะครับเราจะไม่เอาเท้าเกี่ยวนะครับเราดึงเท้าออกมานะครับแล้วทำการ rotation สาม step นะครับลองไปทำดู